อาหารกลางวันวันนี้
พูดตามสิไอ
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบ
นี่นาดี
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณ
อ่ะเชิญรับประทานได้
อะจุ๊บ
นี่ ซ่อมมาอยู่ทางนี้ สีชมพู ช้อนไปอยู่ทางนี้มาไม่เป็นไรแบ่งกัน แบ่งกันสวย
เห็นไหมหนูจับคืออะไร ตรงเป๊ะ
นี่คุณจองไปเลยคนเดียวเหรอคุณนินารีบตักเร็วเพื่อนๆคอย
ทำไม หนูจะกินเยอะๆหนูจะกิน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 อืมตักยากอ่ะ
เอาแต่น้อยก่อนลูกเดี๋ยวมันหกมันมีอีกเยอะคุณแบ่งไว้ให้อาตา
ทำไมข้าวมันเหนียวเหนียว
มันเป็นข้าวกล้องอะดิมันมีประโยชน์อะสิอ่ะส่งให้คุณจีน
ผู้แอมหนูหนูมีแมลงในข้าว
ไม่เขาไม่ได้เรียกแมลง
ดำ
เขาเรียกโปรตีน โปรตีนจิ๋วโปรตีนเล็กกินได้
ๆนี่
อืม อ้าวอ้าวตัก หมูใส่ลูก
แม่เขายังเคยกินกินเอ่อ
แมลงสาบ
แมลงเม่า
แมลงเม่าอ๋อกินได้
เนี่ยอยู่